เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำ ผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Dragon naja rerise นะครับ ก็จะวันนี้จะมาบอกเห็นปะมันมีประมูลได้นะครับ ก็สำหรับใครที่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นต้องประมูลก็สามารถประมูลได้นะครับ นี่มีประมูลตาแก่มานะครับ เพราะว่าหมีจะไปลองทำทีมพิษดูเออ ก็เอาแบบสรุปสรุปแบบเข้าใจง่ายเลยก็คือบางอย่างเนี่ยถ้าเราไปเปิดตัวใช่ไหมบางทีเราไปซื้อเพชรสองพันห้าใช่ไหมเอ่อสิบตัวสองพันห้ามีว่ามาประมูลอย่างนี้คุ้มกว่าเยอะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของที่ต้องมีประมูลนะครับ เดี๋ยวให้ดูให้หมดเลย แต่ว่าแต่ละวันมันก็จะต่างกันไปนะครับ เพื่อนๆต้องลองมาดูให้ดี อ่าบ้านมีต่างหูคิตตัน อันนี้เป็นบวกค่าความสนิทครับ ไอไอไอพวกนี้ไม่ต้องประมูลก็ได้หาเอา นี่ที่ต้องประมูลมีใครบ้างใช่ไหมครับ เอ๊ะพวกซีซ่า พวกชู พวกลูมินัสที่บีไม่แน่ใจมีหรือเปล่า แต่ที่ดูตอนนี้ไม่มีนะ หรืออาจจะบางวันมี เนี่ย ถ้าเกิดจะประมูลจริงมีแนะนำพวกหินเนี่ยครับ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อเองแพงกว่า หนึ่ง อ่า มีคาโอรุด้วยนะครับ ตาแก่นะ โอ้ ชิ้นส่วนนี่หมีว่าคุ้ม ถ้าใครเล่นทีมพิษอะ ลอง ลองเปิดใจประมูลดูแล้วกันครับ เนี่ย ระหว่างเนี่ยได้สี่สิบเศษสองพันน่ะ เพราะว่าตอนนี้ตาแก่ไม่ค่อยมีคนดึงครับ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่ามันเก่งไง เออ นี่เห็นไหม เราก็มีในส่วนอิจฉาด้านมืด ด้านมืดด้วยนะครับ ก็ราคาอยู่แค่ โห แต่ราคาหก โอ้โห นี่หกพันนี่คือราคาเต็มนะ ถ้าเกิดเปิดประมูลน่าจะประมาณ สามพัน คือถ้าเกิดเราดึงอะ ยังไงมันก็คุ้มกว่าอยู่แล้วครับ ถ้าเกิดสมมติมันไม่มีคนปั่นราคาเราอะนะ ประมาณนี้ อ่ะ หลังจากที่ เอ่อ ถ้ามีคนดึงแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราพูดถึงว่าเป็นในกิลเนี่ย เราจะ เราจะได้เงินปันผลด้วยนะครับ ประมาณนี้ ก็เผื่อใครที่หาตัวละครก็ลองมาดูแล้วกันครับ ก็ค่อนข้างโอเคอยู่ระดับหนึ่ง นี่มีประมูลตาแก่ได้นะครับ
時々
ดูซิ
この世界が金ピカ。
โอเค คราวนี้หมีก็เล่นทีมพิษได้แล้ว เดี๋ยวจะไปลองรีวิวดู
サンの時代はとっくの昔に終わっておる。
ไฟบวกพิษ มีมีจะเอาแบบ
とはいえ、
damage แบบเผาทีเดียวให้ตายไปเลยอ่ะ
たまには外に出て。
時々
เออ
どうしたの？
อ่ะต่อไปเป็นในเรื่องตามังกรนะครับ ที่เราอยากจะได้อาวุธเจ็ดบาปของทอง อันนี้มีคนบอกหมีบอกว่าให้เอาแบบเป็นแถวเดียวกันใช่ไหมก็แถวขวาก็คือขอให้เป็นสีทองเหมือนกันครับ ต่อไปเป็นในส่วนแถวตั้งใช่ไหมให้เป็นในส่วนชนิดเดียวกันเห็นป่ะอย่างเช่นอันนี้ดาบกระดาบนะครับ อันนี้ก็เป็น เอ่อคล้ายๆหัวใจสรพิษ อีกอันนึงหมีก็ต้องหัวใจสอสรพิษนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขอลองรีให้ดูเนาะ อ่ะหมีได้พอดีเลยโอเคไหนลองดูดิ ถ้าเกิดสมมติแถวตรงมาเลยทองตรงมาเลยจะได้ทองไหมอันนี้เป็นปณิธานให้เพื่อนๆดูแล้วกันครับ นี่มาแล้วครบสามครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดิตรงทุกอย่างหมดเลยมา เอ่อแถวขวาสามแถวเป็นทองหมดถูกไหมอ่ะแล้วก็เป็นในส่วนแถวตั้งก็ตรงหมดอ่ะเดี๋ยวลองฟิกชั่นดูดิ ว้าวเชิญเชิญทองต้องมาแล้วคืออ้าวได้ครับโอเค สรุปก็ได้นะแต่ว่าอันนี้แนะนำว่าให้เอาเป็นแถวขวา แถวขวาคือเอาทองสามแล้วก็ในส่วนแถวตั้งก็พยายามเอาเป็นชนิดเดียวกัน เท่าที่หมีลองมันมันการันตีหนึ่งอันเลยนะอ่ะอันนี้จบไปในส่วนการันตีของทองนะวันนี้เวอร์ชันสอง อ่าต่อไปเป็นในส่วนการเก็บแต้มแกนแท่นนะครับวิธีการเล่นก็คือเห็นไหมเวลาเข้าเข้ามาเนี่ยเราจะสำรวจอะไรก็แล้วแต่ครับมันจะได้แต้มเจ้าการสำรวจความรู้เพื่อนๆเห็น หนึ่งพันยี่สิบหกไหมครับนี่วิธีการได้แรง S ก็คือให้เราสำรวจครับเนี่ยจุดหนึ่งก็ยี่สิบห้าแต้มยี่สิบห้าแต้มมันจะให้แต้มพลังเคลื่อนไหวไอเลขสามเนี่ยประมาณสี่สิบแต้ม อันนี้ที่ของหมีก็คือให้เพื่อนๆพยายามเดินไล่ไปทางซ้ายให้หมดก่อนครับแล้วก็ไล่มาทางขวาเสร็จ แล้วก็แต่ว่าเพื่อนๆต้องการระยะให้เหลือสักสิบแต้มยี่สิบแต้มเพราะว่าเราจะต้องเดินมาหาทางออกเห็นปะแต่ว่าแต้มเราจะต้องเกิน หนึ่งพัน ครับเพราะว่าจะได้ระดับ S แค่นี้จบแล้วเนี่ยเดี๋ยวหมีเดินออกให้ดูครับ ฮะ มีตอบคำถามโอ้โหเราเรื่องเรื่องเรื่องนี้ยิ่งแบบสุดยอดอยู่ด้วยดิเงื่อนไขรางวัลของคุณปฏิบัติการสัมผัส ไม่รู้เลยอ่ะอันนี้อันนี้หมีไม่รู้เลยอ่ะไม่เป็นไรครับแต้มถึงอยู่แล้ว เห็นปะถึงเราจะตอบผิดเราก็ได้ความรู้ห้าอยู่ดีครับอ่ะเสร็จแล้วเราก็เข้าทางออกเลยครับ ช่วย เราก็จะกลายเป็นแต้มความรู้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เห็นนะแรง S แค่นี้เองวิธีการได้แรง S นะครับ เราก็จะสามารถเข้าไปท้าดวลกับบอสได้เลยเข้ามาเลยอ้าวมันให้เราตีแค่ลูกมังกรกันเหรอ ท้าดวลครับมันเลย นี่แน่ตีหัวแตกเลยมังกรเจอทั้งเผาทั้งพิษ
使命を果たせて何より。
ตีให้หมดเลยครับ ไหวเท่าไหร่เอาเท่านั้นเลยมังกร
使命を果たせて何より。
เขาบอกว่าถ้าเราได้พันแต้มเราจะตีมังกรได้สี่ตัวด้วยนะครับถ้าเราทำทีมมาดีๆแน่นๆก็น่าจะไหวมั้ง อันนี้หมีเล่นทีมทีมไฟบวกทีมพิษแบบจ๋าๆเลยนะเผาแบบขึ้นหก stack เจ็ด stack เอาแบบ ขึ้นแบบไม่หยุดเลยอะกะตายกันไปเลยนะครับประมาณนี้ โอ้ยพ่อมังกรเก่งเว้ย แต่ก็เราก็ไหวอยู่ดีครับ อ่ะ เห็นนะ เราก็จะได้แต้มของรางวัลค่อนข้างเยอะครับ มัน มันรีได้ประมาณสามรอบก็ประมาณนี้แหละครับ วิธีการหาแต้มนะครับ อ่ะ ต่อไปในส่วนเขตวิญญาณนี่ เราก็จะเอาแต้มฟรีเห็นปะ วันหนึ่งหาได้ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน แต้มอ่ะ เพราะว่าหมีลงได้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาแต้มตรงนี้ฟรีมาเปิดเลยครับ ปึ๊บ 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 พยายามให้มันสุ่มออกทอง เพราะว่าทองจะหมด status เยอะนะครับ ถ้าเกิดสมมุติเราเปิดครบเพื่อนๆเห็นคำว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตรงนี้ใช่ปะ เราจะสามารถเลือก เอ่อ การ์ดได้ตามที่เราอยากได้นะครับ แต่ละสาย ในช่วงนี้ต้องพยายามเปิดให้ถึงไปก่อน โอ้แต่ทองออกยากนะ แต่ว่าหมีได้มาอันนึงแล้ว โอ้โห ไม่ออกทองสักอันเลย โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ออกทองทำไงก็หาใส่ครับ แค่นั้นเอง เปิดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้เองสักวันหนึ่งนะครับ
したいことはすればいい。
เอ่อ หมีมีการ์ดทองอยู่เดี๋ยวหมีให้ดูนี่ สายแท้งด้วยครับ โอ้โห ยิ่งทำให้แบบเราถึกกว่าเดิม การ์ดที่เราไม่ใช้เราสามารถเอากดมากินได้ครับนะ งับเขาให้เลเวลสิบ เห็นไหม ถ้าเลเวลสิบห้าก็จะปลดปัญญาด้วยนะครับ เอ๊ะ ว่าแต่มันสายแท้งมันปัญญาที่มันยังไงอยู่วะเนี่ย เออ ไม่เป็นไรครับ นี่เราก็มาไล่ใส่ทุกตัวเลยครับ ให้มันตรงสาย แต่ว่าหมีอยากได้สาย damage แต่สาย damage หมียังไม่ได้เลยครับ ก็เลยจะต้องแบบอย่างนี้ไปก่อน นี่หาที่เป็น damage ไปก่อนครับ นี่โจมตี เอาแบบสรุปง่ายๆนะ สายโจมตีก็ใส่ที่มันบวกโจมตีครับ ถ้าเกิดแบบเป็นบวก เอช พี อย่างเงี้ย อืม อันนี้ก็ได้ครับ นี่อัตรา เอช พี ก็พยายามหาทองใส่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดครบเสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนๆเปิดครบเสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้เราก็สามารถรับรับของทองได้ครับ อีกหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดครั้งแค่นั้นเองครับ ก็จะส่วนในส่วนของรางวัลต่างๆเขาบอกบอกว่าถ้าเกิดเราเปิดอีกห้าครั้งเนี่ยเราได้แล้วนะ ปลุกส้ม แต่ว่าต้าหมีไม่พอแล้วมั้งเนี่ย ค่ายกลสอง โอ้โห เติม เติมเงินอีกแล้ว <laughs> เอาเรื่อง มันมีขายไหม เออ มีขายมา ขอซื้อ ขอ อ่ะ จัดไปเลยครับ โอ้โห สามสิบ แพงเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ หมีเอาแค่หนึ่งพันก่อน เออ ได้ตั้งหนึ่งพัน อันไหนส้มครับ <laughs> อีกห้า อ๋อ รับการปลุกพลังสีส้มนี่หว่า โห ออกอย่างยากเลยว่ะ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็อย่าลืมหาส้มใส่ เอ่อ ให้ครบหกตัวครับ หาส้มใส่ครบหกตัว เสร็จแล้วก็อัพเลเวล เอ้ย ห้าตัว แล้วก็อัพเลเวล แค่นี้ตัวเราก็จะเก่งขึ้นมากแล้วครับ สำหรับระบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ อ่ะ แล้วเจอกันนะครับ